สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของลีกซาอุและเมสซี่กันดีกว่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นการย้ายแบบช็อกโลกแล้วถูกไหมด้วยการย้ายของโรนัลโดนะครับผมที่กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์จากการยกเลิกสัญญากับแมนยูแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้ย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียนะครับผมซึ่งมีมูลค่าสัญญาเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับผมนับได้ว่าเขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่มีค่าจ้างสูงที่สุดในโลกในทันที แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมข่าวของเมสซี่เองอ่ะในช่วงหลังๆก็เริ่มมีมาแล้วนะครับว่าเมสซี่เองเนี่ยก็ถูกสนใจมากๆโดยทีมของซาอุแล้วก็พร้อมจะทุ่มเงินจำนวนมากมายมหาศาลก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับผมมีทีมอัลอันติฮัดต้องการจะเซ็นเมสซี่ไปโดยการให้สัญญา สอง ปีเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านยูโรหรือว่าประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับก็น้อยกว่าโดอยู่หน่อยนึงนะครับผมแต่สัญญานี้เนี่ยยังไม่รวมค่าลิขสิทธิ์อื่นๆนะครับผมซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็ถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะเยอะกว่าการที่ค้าแข่งอยู่ในยุโรปแน่ๆและดูเหมือนว่าเมสซี่เองเนี่ยก็ไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญากับปารีสเลยถูกไหมในปารีสเองเนี่ยบรรยากาศที่หลายๆคนรายงานออกมาก็ดูไม่ค่อยน่าอยู่สักเท่าไหร่เลยนะครับห้องแต่งตรงห้องแต่งตัวเนี่ยไร้ชีวิตชีวามากๆฟังจากปากคำของตัวซาราเบียนะแต่หลายๆคนเองเนี่ยก็คาดว่าเมสซี่อาจจะกลับบาร์ซ่าหรือเปล่าล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมได้มีคนเห็นตัวของพ่อผู้บังเกิดเกล้าของเมสซี่อย่างตัวของฮอร์เก้เมสซี่เดินทางไปยังกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อไปเจรจากับทีมอัลฮิลาลอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของลีกซาอุในการที่จะเซ็นสัญญาเมสซี่ไปนะครับผมและดูเหมือนว่าอัลฮิลาลเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มให้มากกว่าที่ตัวของอัลนาเซอร์ทุ่มให้กับโดซะอีกและเมสซี่เนี่ยจะกลายเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลกในทันทีเลยนะครับผมกับค่าเหนื่อยสุดบ้าคลั่งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ต่อปีนะครับผมโรนัลโดเนี่ยได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับของเมสซี่เองเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเลยก็ถือได้ว่ารวยโคตรๆนะถ้าเมสซี่มาจริงๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีโอกาสมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเมสซี่เนี่ยจะได้กลับมาเจอโรนัลโดอีกครั้งนะครับคือถ้าเมสซี่มาเดี่ยวๆเนี่ยคิดว่าอาจจะยากแต่ตอนนี้มีโรนัลโดอยู่แล้วนะครับผมมีคู่แข่งของเขามาเนี่ยและถ้ามาได้นี่จะเป็นดีลในฝันของลีกซาอุเลยนะครับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมาดูลีกซาอุเลยคือตอนนี้เองอ่ะแค่มีโรนัลโดมาความนิยมของลีกซาอุก็พุ่งกระฉูดแล้วถูกไหมผู้คนทั่วโลกเนี่ยต้องเข้ามาดูลีกลีกนี้ทั้งๆที่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยดูมาก่อนแต่ถ้าเมสซี่มาด้วยเนี่ยนะครับผมแมตช์ประวัติศาสตร์เมสซี่เจอกับโดอย่างเงี้ยใครก็ต้องเข้ามาดูอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเอาจริงๆนะ แปดพันหนึ่งร้อย ล้านต่อปีเนี่ยก็คุ้มนะครับผมสำหรับความเจริญเติบโตของลีกในประเทศสำหรับความพัฒนาในประเทศเนี่ยผมก็คิดว่ายังไงก็คุ้มนะครับถ้าซาอุเนี่ยสามารถดึงตัวเมสซี่มาได้ก็จะเป็นลีกที่แบบดังแบบพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะเผลอๆดังแม่งยิ่งกว่าแบบ ลีกแบบบุนเดสลีกาอีกอะถูกป่ะคือแบบคนทั่วโลกอะมันสนใจเมสซี่กับโดมากๆอะมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วผ่านแบบ impression ของทั้งสองคนนี้เนาะแล้วก็จำนวนยอด follower อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ชี้ชัดได้มากๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าจะมีดีลนี้เกิดขึ้นไหมดีลที่จะทำให้เมสซี่นั้นกลายเป็นนักเตะที่รวยที่สุดในโลกใบนี้มีค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกใบนี้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ